สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมโอ๊ตจูนไบโอนะครับวันนี้เราได้นำรถกระบะ Isuzu D-Max 1.9 คันนี้นะเซตเทอร์โบจูนบายโอ๊ตมาทดสอบที่สนามช้างบุรีรัมย์นะครับผม ก็เรามาดูกันนะครับว่ารถ คันนี้ยังเดิมๆทุกอย่างจริงๆนะก็คือมีแค่เทอร์โบอย่างเดียวนะครับอินเตอร์ยังเป็นอินเตอร์เดิมอยู่นะครับ ก็มีเปลี่ยนท่อแทนยางนะครับ มีอุดอีจาแบบพื้นฐานรถบ้านเลยคันนี้ก็คือ รถบ้านทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเบรกผ้าเบรกอะไรพวกนี้ยังเดิมๆหมดนะครับวันนี้เรามา test เรื่องความทนของเทอร์โบอย่างเดียวนะครับ ซึ่งเราได้ test กับรถ open ไปแล้ว open คือพวก 2,500 3,000 เนี่ย มันก็ไม่พังไม่อะไรนะครับวันนี้เราจะมา test 1.9 บ้างว่า 1.9 เนี่ยวิ่งในสนามเนี่ยจะทำเวลาได้ประมาณเท่าไหร่นะครับใน step รถบ้านๆทุกอย่างนะแล้วก็ความเร็วปลายของบุรีรัมย์เนี่ยคันนี้จะทำได้ความเร็วปลายเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาชมกันตอนขับนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะพากันไป test นะครับผม คันนี้เราต้องบอกว่าเป็นรถเดิมๆทุกอย่างนะมีแค่ เทอร์โบอย่างเดียวนะครับผม รอบแรกๆเราอาจจะวอร์มยางอะไรดูก่อนนะครับ ความเร็ว200นะครับผม200นะครับ คันนี้เราต้องบอกนะว่าช่วงล่างหลายๆอย่างเนี่ยเดิมๆหมดเลยนะครับ ก็อาจจะการเข้าโค้งหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่มากนะครับ คือเราจะเห็นเลยว่าตอนเข้าโค้งหรือออกโค้ง บูทมันติดตลอดเวลานะครับเราไม่ต้องเค้นรถเยอะมากนะครับผม มีสับระเบิดครบนะครับ 220 นะครับ สู่ทางตรงบุรีรัมย์ อันนี้ออกเกียร์4นะครับ จะเห็นว่าออกเกียร์4ไม่รอรอบนะครับผม ตรงนี้ต้องค่อยๆหย่อนะฮะเพราะว่า รถยังไม่ได้วาล์วคัสซีมาเลยนะครับ